สวัสดีค่ะ เราไปต่อที่ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ เดือนสิงหาคมปี 2566 ค่ะ มาวางแผนกันค่ะ เรื่องราวสถานการณ์ของกรกฎแม่ธาตุน้ำมาดูตัวตนของชาวกรกฎนะก็คือดาวจันทร์ ตัวตนของตนเองนั้นมีดาวเกตกับดาวศุกร์วันที่ 27 สิงหาคม ศุกร์ราชาโชคทับลัคนาก็ได้โชค ได้ลาภจากการผันผวนเปลี่ยนแปลงไปนะคะได้ลาภที่มั่นคงค่ะสุขลาภะแล้วก็สุขพันธุบ้าน ความมั่นคงผูกพันกับแหล่งหลักทรัพย์อสังหารถหลักทรัพย์บ้านที่ดินครอบครัวนะคะสุขราชาโชคทับลักษณ์ก็มีดาวเกตสิ่งเก่าๆของเก่าของแก่สิ่งไกลๆนะคะมากระตุ้นให้ได้ลาภผลความมั่นคงนะคะตนเองนั้นก็ได้พบกับหุ้นส่วนคู่ค้านะได้พบกับการเดินทางไกลแล้วก็ร่วมการงานการสังคมกันนะคะร่วมการงานการสังคมไปสู่การมะกรรมะการงานอาชีพที่ได้เริ่มลงมือทำสิ่งใหม่ๆนะคะผลิดอกออกผลคู่หุ้นส่วนทางไกลร่วมสนับสนุนให้ผ่านพ้นอุปสรรคทางด้านการงานอาชีพได้ค่ะผู้ใหญ่ทางไกลนะคะเพื่อนร่วมการค้าและมีหุ้นส่วนร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนนะคะก็ทำให้การงานการได้เริ่มสิ่งใหม่ๆนะมีเรี่ยวแรงเลือดลมขยันมากนะที่จะทำงานใหญ่ได้นะคะอังคารมหาจักรนะคะวันที่ 18 สิงหาคมนะการงานการลงทุนร่วมกันกับหุ้นส่วนทางไกลเกิดการเปลี่ยนแปลงได้มีเรี่ยวแรงขยันทำงานใหญ่ร่วมกันกับเพื่อนร่วมการงานการสังคม อังคาร 18 สิงหาคมย้ายมาอยู่ในเรือนพุทธสัจจะออนไลน์ทางไกลการค้าสื่อโซเชียลมีเดียนะคะและเป็นดาวพุธวินาศงานอยู่เบื้องหลังงานทางไกลงานต่างประเทศติดต่อเจรจาการค้ากับเพื่อนร่วมการงานการสังคมนี้ก็ทำให้มีการเงินผลตอบแทนก้อนใหญ่เลยนะคะเพื่อนร่วมการงานการสังคมการค้าด้วยเลือดลมขยันลงทุนด้วยความมุ่งมั่นนี้ดาวพุธราชาโชคนะคะเพื่อนร่วมการงานการสังคมและพบกับดาวอาทิตย์เกษตรนะการเงินผลตอบแทนดีค่ะวันที่ 18 สิงหาคม อาทิตย์พุธในเรือนการเงินได้ การเงินรายได้ผมตอบแทนจากประสบการณ์ความรู้ค่ะ อาทิตย์พุธ ก็เล็งไปที่ดาวเสาร์นะคะหุ้นส่วนทางไกล ร่วมสนับสนุนให้ไปสู่ความรุ่งเรืองกับการงานอาชีพ ส่วนในเรื่องราวของความรักนะคะ ดาวศุกร์ทับลัคนาศุกร์ราชาโชค มีดาวเกตกระตุ้น มีเกณฑ์ได้พบรักเก่าๆรักทางไกลรักออนไลน์นะคะ เป็นแรงกระตุ้นแรงเชียร์ให้ได้ พบรักสุข ราชาโชคนะคะผูกพันกันเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน คนที่มีคู่แล้วก็ได้ลาภร่วมกัน ส่วนคนโสดก็ยังคง พบรัก ลี้ลับเร้นลับอยู่ เป็นรักที่ ห่างไกลนะรักทางไกล มุ่งมั่นไปที่การงานค่ะ